สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุทธิดา วิมลสกุลไพร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการถอดรหัสที่สองโดยวิธีตั้งหาค่ะ นำเสนอโดยคุณครูชนีนินดีค่ะ การถอดรหัสที่สองโดยวิธีตั้งหา อันดับแรกเราต้องแบ่งจำนวนออกเป็นชุดชุดละสองจำนวนค่ะ จากนั้นเราจะดูว่าอะไรไม่เกินหนึ่งก็คือหนึ่งคูณหนึ่งนะคะ ได้หนึ่งเพราะว่าเราจะนำมาลบกัน เราจะดึงหลักที่สองก็คือเจ็ดสิบสอง ใส่เจ็ดสิบสองนะคะ จากนั้นเราจะนำผลลัพธ์มาคูณสอง ก็จะได้เป็นหนึ่งคูณสอง ก็จะได้สอง แล้วเราจะเว้นช่องหลังไว้ทั้งข้างล่างและข้างบน จากนั้นเราจะมาหาตัวเลขที่ใกล้เคียงกับเจ็ดสิบสอง เราจะเริ่มจากยี่สิบสองคูณสองเท่ากับสี่สิบสี่ ยี่สิบสามคูณสามเท่ากับหกสิบเก้า ยี่สิบสี่คูณสี่เท่ากับเก้าสิบหก แต่เราจะเลือกใช้เป็นเลขสาม เพื่อให้ไม่เกินเจ็ดสิบสอง เราจะใส่สามลงไปทั้งข้างล่างและข้างบนนะคะ จากนั้นเราเอาตัวเลขจำนวนที่เราหามาได้ก็คือหกสิบเก้ามาลบกันนะคะ ก็จะเหลือสาม ต่อมาเราจะดึงชุดที่สามลงมา ก็คือเก้าสิบเก้านะคะ จะกลายเป็นสามร้อยเก้าสิบเก้า เราจะใช้ผลลัพธ์ทั้งหมดคือสิบสามคูณสองเหมือนเดิมนะคะ เราจะได้เป็นยี่สิบหกนะคะ เราจะเว้นช่องหลังไว้เหมือนเดิมทั้งข้างล่างและข้างบนค่ะ สองร้อยหกสิบเอ็ดคูณหนึ่ง ก็จะได้สองร้อยหกสิบเอ็ด สองร้อยหกสิบสองคูณสองก็จะได้ห้าร้อยยี่สิบสี่ เราจะใช้หนึ่งเพื่อไม่เกินสามร้อยเก้าสิบเก้า ใส่หนึ่งทั้งข้างล่างและข้างบนค่ะ จากนั้นเราจะเอาสองร้อยหกสิบเอ็ดที่เราคิดมาลบกันนะคะ ก็จะเหลือหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะคะ เราจะเติมจุดทศนิยมลงไปนะคะ เพื่อให้หาข้อมูลได้ต่อค่ะ เติมไปเท่าไหร่ไม่มีผลนะคะ แบ่งชุดเหมือนเดิมค่ะ ดึงสูงลงมานะคะ เราจะเอาหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคูณสองเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็น สองร้อยหกสิบสองค่ะ เว้นช่องหลังไว้เหมือนเดิมทั้งข้างล่างและข้างบนนะคะ เราจะมาคิดหาผลคูณนะคะ เริ่มจากที่เลขสี่ค่ะ ก็จะได้เท่ากับหนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบหกนะคะ ต่อมาเป็นเลขห้านะคะ ก็จะได้หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะ เราจะใช้เลขห้านะคะ เพื่อไม่ให้เกินหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยค่ะ ใส่ทั้งข้างล่างและข้างบนเหมือนเดิมค่ะ เอาหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาลบกันค่ะ เราจะเหลืออยู่หกร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ เราจะไม่หาต่อแล้วนะคะ เพราะว่าจำนวนเลขไม่ถึงครึ่งหนึ่ง ขอข้อมูลที่เราหานะคะ ช่องต่อไปต้องน้อยกว่าห้าแน่นอนค่ะ คำตอบขอเลขจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า นะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ